สวัสดีครับพวกผมนะครับจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยมัธยมนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อการเกษตรและอาหารครับโดยโครงงานของพวกผมนะครับ ก็คือชุดทดลอง Photometric Law of Distance โดยใช้ Light Sensor Arduino สำหรับการเพาะต้นอ่อนทานตะวันครับ โดยผมนะครับนาย Natthawat Petcharat
กับผมนายวิชิตเดชบุญวัน
และก็ผมนายชานนท์บดินทร์มาศ ที่มาและความสำคัญนะครับ พวกเราศึกษาและสร้างชุดทดลอง Photometric Law of Distance โดยใช้ Light Sensor Arduino ขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในเรื่อง ค่าความสว่างของแสง และนำไปประยุกต์ใช้ในการเพาะต้นอ่อนทานตะวันด้วยไฟสามสีได้แก่ สีแดง สีเขียว และสีขาว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อ เพื่อสร้างชุดสาธิตการทดลอง Photometric Law of Distance ที่ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์วัดความเข้มของแสงจากโปรแกรม Arduino โดยใช้โมดูล ที วาย สามศูนย์สอง บี เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอฟ วี ไอ แหล่งจ่ายไฟ แหล่งกำเนิดแสง รางระยะความยาวหนึ่งเมตร และเอกสารคู่มือปฏิบัติการ สอง เพื่อศึกษาลักษณะการเจริญเติบโตของต้นอ่อนทานตะวันที่เพาะด้วยไฟสามสีได้แก่ สีแดง สีเขียว และสีขาวครับ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้ชุดสาธิตการทดลอง Photometric Law of Distance ที่ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์วัดความเข้มแสงจากโปรแกรม Arduino โดยใช้โมดูล ที วาย สามศูนย์สอง บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เอฟ วี ไอ สอง การศึกษาลักษณะการเจริญเติบโตของต้นอ่อนทานตะวันที่เพาะด้วยไฟสามสีได้แก่ สีแดง สีเขียว และสีขาว ได้ต้นอ่อนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับท้องตลาดมากที่สุด และสามารถนำไปต่อยอดใช้ในการหารายได้เสริมได้ครับ
ต่อไปนะครับเป็นวิธีการดำเนินงาน พวกเราได้ศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ศึกษาเรื่องความเข้มของการส่องสว่าง สอง ศึกษาโครงสร้างคุณสมบัติ ข้อมูลเกี่ยวกับบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู วี ทู และการใช้โปรแกรม Arduino สาม ศึกษาคุณสมบัติของการทำงานของ Light Sensor นี่คือการศึกษาวิธีการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ สาม การเพาะต้นอ่อน โดยไฟสามสีได้แก่ สีแดง สีเขียว สีขาว ต่อไปนะครับ เป็นการเพาะต้นอ่อนทานตะวันด้วยไฟสามสีได้แก่ สีแดง สีเขียว สีขาว หนึ่ง เตรียมเมล็ดโดยนำเมล็ดต้นอ่อนทานตะวัน แช่น้ำปริมาณ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นนำเมล็ดไปบ่มด้วยผ้าขนหนูอีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สอง เมื่อบ่มเมล็ดจนเริ่มแตกหน่อแล้ว จากนั้นเติมน้ำใส่ถาดเพาะประมาณครึ่งถาด วางตะแกรงหรือตะกร้า ไว้ในถาดและนำกระดาษทิชชู่วางไว้บนตะกร้า ฉีดน้ำให้ความชื้นและนำเมล็ดมาโรยบนตะกร้าที่มีกระดาษทิชชู่ ทำแบบเดียวกันสามตัวอย่าง สาม เพาะต้นอ่อนทานตะวัน ไว้ทั้งสามตัวอย่างปกติ โดยไม่ให้ต้นอ่อนได้รับแสง หรือโดนแสงเลยเป็นระยะเวลา สาม วัน สี่ เข้าวันที่สี่ให้แสงกับต้นอ่อนทานตะวันด้วยแสงไฟจากหลอด แอล อี ดี สีแดง สีเขียว สีขาวนำเซ็นเซอร์ที่มีวัด ความเข้มแสงมาวัดความส่องสว่างของไฟแต่ละสีที่จะให้กับต้นอ่อนทานตะวัน และบันทึกลักษณะการเจริญเติบโต ของต้นอ่อนทานตะวันเป็นประจำทุกวัน ห้า เมื่อเพาะต้นอ่อนทานตะวันครบเจ็ดวัน สามารถตัดต้นอ่อนทานตะวันและนำไปเปรียบเทียบกับการเจริญเติบโตกับ ต้นอ่อนทานตะวันในท้องตลาดครับ
ทดลองเพาะต้นอ่อนทานตะวันด้วยไฟสามสีนะครับพบว่าแสงสีแดงทำให้ได้ต้นอ่อนทานตะวันลำต้นขาวเรียว ยาวประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรใบเป็นสีเขียว แสงสีเขียวนะครับทำให้ได้ต้นอ่อนทานตะวันลำต้นขาวเรียว ยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรครับแต่ใบยังคงเป็นสีเหลืองและแสงสีขาวนะครับทำให้ได้ต้นอ่อนทานตะวันลำต้นขาวแต่อวบยาวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนติเมตรครับใบเป็นสีเขียวเข้มมากเมื่อเทียบกับท้องตลาดแล้วพบว่าแสงสีแดงนะครับให้ต้นอ่อนทานตะวันที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดครับคือลำต้นขาวเรียวยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรครับ ใบสีเขียวอ่อนไม่เข้มจนเกินไป ดังนั้นนะครับไฟสีแดงครับเหมาะแก่การเพาะต้นอ่อนทานตะวันมากที่สุดครับ ในที่ที่ไม่ได้รับแสงและพื้นที่จำกัดครับก็จะทำให้ต้นอ่อนทานตะวันนะครับใกล้เคียงกับท้องตลาดมากที่สุดครับขอบคุณครับ